อ่ะวันนี้เรื่องนี่ขั่วหนูเด้อนี่ เสียบเสียบต้น หนูฟีดไว้เนาะ
<laughs> หนูผิด
หนูฟีด บางบางเที่ยงอันน้องคุ้ย อันน้องเมียอีกจังหนึ่ง
<laughs>
โคโลคิเล ไม่ค่อยได้เห็น นี่หนูฟักแล้วนะครับเด้อ มันเป็นเกล็ดหิมะหนาวหนาวหนาหนาว หนูหนาหนาวจังซี่ล่ะ คันหนาร้อนคืออยู่ในหม้อกระทะพุ่นล่ะเอ้ยมีหนาหนาวอยู่ เกล็ดหิมะมันขึ้น เมนูเด็ดรังสรรค์เมนูโดยเชฟต้น ต้นรอต้นรอต้นเท่นะ ต้นต้น <laughs>
เดี๋ยวปืนหนาใหม่นั่นอันยิ่งหนู
กำลัง หั่นหั่นตะไคร้เนาะ
คือย่านตอนนี้เว้ย
อ่าตำเครื่องนะครับเนาะ ตำเครื่องมีหลายอย่างเลยมันมืดเนาะ
พ่อผมเลย
ตำตำอีหยังใส่แน่ก่อนนี่
หัวขี้มิ้น
พริกไทยกระเทียมขี้เม็ด
หัวสิไคร้กระเทียม พริก
หลายอย่างอยู่สมปีใส่กัน อ่า ลบบ่เศร้าเป็นเกล็ดหิมะเลยเนาะ อ่า
อืม
คลุก คลุกเครื่องแกง
มันน่ะบ่คือวงไผ่วงไฮโลเด้อเนาะ
พร้อมคั่ว
มันอัน
มาทาน อืมปิดแก๊สแล้วบัดนี้ เก็บใบกะเพราครับมืดๆพอได้เลี่ยม เป็นเพี้ย อ๋อเพิ่งเก็บเพิ่งเพิ่นให้พร้อม อันนี้ถุงเพิ่นให้ นี่เปิดออกอายทวนๆ มาตรฐานดี เหลืองอยู่หุ้ย มีผักเด้อผัก ผักใส่บ่ใส่กับผักใส่นั่นแหละ <laughs> ฟังเสียงหม้อดังออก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 
อืม ตั้งออกคือไอ้กีหอดผู้สาวสำน้อยแต่เด้
เอ้ย หนาวหนาวนี่ฟังล่ำพร้อมคักเด้อ
น้อย
เผาน้อยกับเผาใหญ่ใส่เบิด
ปาก
อ่าออมหนูนะครับเด้อแซ่บๆเหมือนกัน ผักกระเดาพร้อม ผมคักผักกระเดาอะไร
นี่มันกินอะไรเลยขนม
ออมหนู รสชาติบ่ต้องพูดถึง ซิมซะบ่เนาะ
ไปหรอกได้หันเลย
อืม
ได้
สุดยอด
จานัวบ่ อันนี้บ่แม่นรถโรงเรียนรถเก็บบักพริกว่าซั่น
เออกินก่อนกินข้าวก่อนเด้อ